สวัสดีครับพี่น้อง ช่องเจริมชีครับพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่โรงงานน้ำตาลภูเขียวครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งในโรงงานกับบรรยากาศครับ นี่ครับพี่น้อง รถจอดรอลงอ้อยเต็มเลยครับ มืดจักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าตีห้าครับ อยู่บนรถครับ อยู่ข้างล่างฝุ่นหลายครับพี่น้อง ให้พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งการทำงานครับ ของโรงงานน้ำตาลครับ นี่ครับ ใส่คิวล็อกครับพี่น้อง มาตั้งแต่ตีห้ามื้อวานนี้ครับ เออ ตีห้า เออ แม่นครับ มื้อเช้านี้ตีห้าครับ นี่เป็นตีห้าอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง มื้อหนึ่งพอดีครับพี่น้อง บ่ฮอดคิวครับ ฮอดแต่ถึงคิวครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศในโรงงานน้ำตาลครับ หนาวครับพี่น้องหนาว ลมครับ ออกไปข้างนอก มีลม บรรยากาศหนาวครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบนอกให้พี่น้องเบิ่งครับ บ่ได้ไปเทิงเมืองเลยครับมื้อนี้ครับ พอดีอ้อยดากหยดครับ อ้อยจะเฮ็ดหล่นครับ ก็เลยบ่ไปครับ ต้องกลับมาลงภูเขียวครับ ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศตอนตีห้าครับ เพิ่งเข้ามา เพิ่งช่างเข้ามาครับ มืดอยู่เลยพี่น้อง นี่ครับ ถอยลูกเข้าไปครับ ตอนนี้คันนั้น จะมีคนคอยบอกอยู่ครับพี่น้องอยู่หม้อง ดัมครับ คอยโบกคอยบอกอยู่ครับ บางครั้งก็ ปลดล็อกลูกให้เราครับ บางครั้งก็เราลงมาปลดเองครับ แสงจักหน่อยนะพี่น้องสปอตไลต์ส่องมาครับ โอ้โยกหลายครั้งเลยครับ กว่าจะเข้าซองครับ ธรรมดาพี่น้องเรา <laughs> นอนตื่นใหม่ครับลางคนก็นอนตื่นใหม่ครับ ช่วงนี้ช่วงกำลัง เบลอๆครับ ก็สิถอยบ่ค่อยแม่นปานใดครับ โยกดู๋จักหน่อย ช่วงตะวันกำลังโพล้เพล้นะครับ ก่อนสิแจ้งครับพี่น้อง เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ถอยยากจักหน่อย โยกแล้วโยกอีกครับ แต่บ่หยังครับ คนอ้อยนำกันเพิ่นใจเย็นครับบ่เป็นหยังรอได้ครับ เอาจนมั่นใจครับ จนบ่ มีอิหยัง เกิดหยังขึ้นพู้นล่ะครับ เอามั่นใจเจ้าของเลยครับเพิ่นจึง นั่นครับมันบ่ได้เคี่ยวเข็ญกันครับพี่น้อง บางครั้งเราต้องลงไปปลดเองครับ ถ้าเรา ดันสลักบ่ออกจั่ง ให้พนักงาน เขาเจ้าดันให้เราก็มายกรถครับ ดัมลูกเสร็จก็สิมีรถไถครับลากออกมาครับพี่น้อง ครับลากออกมาจอดไว้แบบนี้ครับ จอดไว้เราก็นำหาลูกเองครับ ลูกเจ้าของจอดอยู่ปล่องไหนครับ <laughs> นำหาเองครับ พี่น้อง ฝั่งนี้สิเป็นฝั่งของรถ รถพ่วงนะครับพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งสิเป็นของสิบล้อกับรถหกล้อ ครับหกล้อน้อยหกล้อใหญ่ครับ นี่แหละพี่น้องก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ นี่นำหาจำลูกเจ้าของไว้ แล้วก็มาต่อเอาแบบนี้ครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆดึกๆ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ นำด้วยนะครับ ฝากช่อง เจ ริมชีนำครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้อง สวัสดีครับ